ကဲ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 နာလကေဒီဖုတကိုဖိုဒဘူဒဝဲခွာလကွာယတကစောတိတဖာကိုဒီကိုကဒေါဘူဒဝဲတိတတနာညာယဟိနေဝဒတကစောလထိုင်ရတ်အွန်လိုင်းအတကစောတခနာအဝဲကွေလောဘထွေဘခလောတာဒေါ Asean အတူဝဲတိတဖာဥတော်တဆတဲ့နာဟလေတပလေလောဝဒခဆာလေကလေကွာဟုကွာကျူတာခုထလကောပြောကမာဝဒဖဲအာလာဒီဇင်ဘာခိရှိကိုတော့ပါကဲတာကစောတခိုင်နေအဝဲအဝိဒါစုထိုင်ရတ်အွန်လိုင်းကိုလဝဒခုတော့တေဝဒလန်ခေါဖွေ Asean ไม่ส่งผู้สังเกตการณ์เลือกตั้งพม่าအဝဲနေဆေဆေကိုဖူလောတေဝတာကစောပါဖလာထောဝဒလေ Asean အကောဤနေတချေခေါ်ဝဒအခဆာလေကလေကွာတီကွာချတာခုထလာအကဲထောလကောဘယောကူပါတာကစောကွလဝဒဖဲခိချင်းနွေတချီခိတိုခိချီရဲ့ဖဲမှုခေလောသနာရီလူချီကိုပနိနေလော <laughs> နိမတပြညာဒီအဝဲနကွာတော့ဝေဝဲနေနော်တာပန်တနာနေမေအွန်လိုင်းတူဥဝဲအခုတတော်နေမတာလေကလေတာကစောနေကွေဝဒချချာဤတေဝဒလေအာတကစောခိုင်နေတယ်ပလာပါဖလာတော့တနေမေဝဒပလာအာဥဖူဝဒလတပူတိတဖအဝဲပါဖလာတော့ဝဒဖဲခိချီနွီတော့တနေရိုက်တဲ့နော်ဖဲခိချီနွီတချီခိတိုခိချီရဲ့နေတေဝဒလ Asean အကောဆဖို့နေတဲ့အတူဝတိတဖနေတချောအခဆာနော့တကပါလေအိုဝဒလ Asean တီကိုဤနေလကလေကွာဟုကွာကျူဝဒတာလေကောဘယောကမာဝဒတာခုထဖဲလာထောခိချီခိုတော့ဤနေပါဝီဘလနေတဲ့တေဝဒလေတတ်တေလာကေထောတာတဘလောညာဤနေနော်အဝေဒပကတေကြလေခေါ်လေပယောအကောခုနော်ဒီအဝေဒမေမေအွန်လိုင်းဒီတေပါချေဝဒလီတေဝဒတာခုထတဘလညာနေကမေဝဒတာခုထလာကချောဝီဘလနေတာခုထဝဲနေတေဝဒကမေဝဒတာအာခုထမေဝီမောနော်ကကေထဝဒတာခူတာဖို့တာမူတာခုတော့ကမလောမကွေဝဒအာအဝေဒတာဘီဘူချတလာကေထဝဒတာလမေလေဟိချူတာဆူတာမောတိတဖဝီအလော့ခီနေလောတေဝဒချီချာနေနေနော်အခုတတော့ဖဲနေအခါနေတယ်ပတိပါလေမေအွန်လိုင်းတနကီအဝဲကွဲမှုစီကိုဝဒါလာ Asean အတီကိုနေကချောခေါ်ဝဒါအခဆာလေမေတနာဘာတေဝဒါလေကိုကွာသူပတာခုထဖဲလာဒီဇင်ဘာခီရှိကိုတော့နေကြကြနေမောနော်တာကစောနေကွေဖလာထောက်တော့ဝဲတေဝဒါလေကန်တတ်စင်ကြိုင်နေမိုင်ခွန်ဘာจะไม่มีผู้สังเกตการณ์ของ Asean อย่างเป็นทางการเนาะเอาไว้ดูหลอที่ลีเทวดาและ Asean อาเคสาลูลูเลกเลเวดาและ Asean ทีก็ก็เบเดอาเคสาเลกเลกว่าฮึกว่าจิตานีตัวบา แต่ชาติสมาชิกอาเซียนแต่ละประเทศยังมีอิสระที่จะส่งผู้สังเกตการณ์เข้าไปในลักษณะทวิภาคี เตวดาตมีเกตลาเกนเดตบาตาตรอสิกวดาบา Asean ทีก็ตบิบาตบิดาเวสุสุมออะคอมยออยู่เมเกลาวเมเกคัมโบเดียเมเกเวียดนามเมเกปฏิพานีเมดอเชื่อขอเวดาเคสาเลกเลกว่าฮึกว่าจิวตาเดอาติก็ลอเตวดาเนาะคอมยอเดเลวดาเลยอยู่ก็เวทวิภาคีเลเอ่อก็คีเบอัตาเรโลมุโลอเคสาเตวดาจิจานีเนาะวิบลอนี่ซึ่งได้รับการยืนยันจากนักการทูตอีกรายว่าไม่มีฉันทมติร่วมกันในกลุ่มสมาชิกที่จะส่งผู้แทนในนามของอาเซียนเนาะเทวดาบ้าคาดออเวดา Asean ทีโกอตุเวติภาเลโกดอตาเชเตลลอซอซอเลกเชอขอเวดามาตามาตามาตาเลนี่ตัวบาเนาะไม่ไม่เล Asean ทีโกเคสะลุลุนี่มอตัวบาเทวดาสิจานี่วิบลอนี้เทวดาเลตาอุผู้ลาเกทเวดาตาอ่าลา Asean ทีโกเนาะลาเกทเวดาตาเพมหาตนีเลมาเลเซียอากอนี่เด้ออาตุเวติพานี่ก็ก็ไม่เดเนาะก็มีละ Asean อาตาอุผู้บุนี่ดาตุเวป่าพระทเวดาอัตาบายุดุมาเลก็ปยอตาบิบูเจเตอและอาเกทตาอินีดอฮีปลอซิโกเวเทวดาก็ปยออินีบาคาดอตากุเกลเซเลก็มาปตุเวดาตาบีบูเลทีลก็ปูเมรีดอกมาเวดาตามุตาคืออักเลนี่ตาเลทอเลทอตูบาเทวดาเจจานี่นี่เดมิเจเคลตาบยอตะกนะคุตาเอตมาเวดาเดตามุตาคุเกรตีเวเลวิบลานี่เดมาเลเซียก็โคอันวาอิบราฮิมเอาเวมีเวดา Asean ปอปลอสินอเลตาวญานี่เดเอาเวคีทอเวดาเลปยออุลุลุตบล็อกดอเทวดาเลซื้อกบะปตุกุยเนาะตาขาลตาเลที่ลก็ปุตที่คอตะกีเนาะโดยในแถลงการได้ระบุอย่างชัดเจนว่าการยุติความรุนแรงและการเจรจาทางการเมืองอย่างครอบคลุมจะต้องเกิดขึ้นก่อนเลือกตั้งเนาะเอาไว้ในเรื่องอันวาอิบราฮิมมาเลเซียก็โคเดียวเวมี Asean ปปลอสินออัตนี่เทวดาหลุลุลอเทวดาตากตุเตอปอตะกูเนาะดอตาปตุตาขานี่ก็บ้าเกทอโชวีมาตาคือเธอก็บ้าปอทอเกอาคีเลคีนี่หรอเอออาคอมยอนี่เอาเวเทวดาเลยนก็มาชูตาคือเธอวิมาเนี่ยเตเลนก็มาตาปตุตาขานี่ดูไม่ไม่ตาขานี่เอาเวอันวาอิบราฮิมดอดีเอาเวมีเวดา Asean ปปลอสินอเทวดาศาสนาบาเนาะอาเกรตาเตบาวิบลอนี่เรากว่าลาเปที่นอผาตาดกาอุบดาลกอสิงคโปร์อามีวดาลมุสตาฟาอิสุดินเนาะเอาไว้สิเวดาจิจาอีการไม่ส่งผู้สังเกตการของอาเซียนย่อมเป็นผลกระทบต่อความปรารถนาในการสร้างความชอบธรรมของพม่าเทวดาตาจะเชื่อของอาเซียนอาเคสะเล็กเล็กว่าที่กว่าชาตาคือเธอตบลอนใหญ่บานี အဝဲနေဒီလော်တီလောတေဝဒါဘတ်ဒိုဘတ်တီမတလေဘတ်ဒိုဘတ်တီမေအွန်လိုင်းလိုလိုလောဘမလူကိုတလေတေဝဒါအဝဲနေနော်မေအွန်လိုင်းနေတာဝဲဒွာပါချေဒလီတခုထတဘလညာမေကေထောဒေါ် Asean မေချခေါအခဆာနီအဝဲနေမေဝဒတာဖူဝါဝဒမေအွန်လိုင်းလီအခုတရခေါပလိုလပတ်တချခေါဝဒခဆာတဘလညာဘာနေမေအွန်လိုင်းကဖူဝါတာလေ Asean လေလီနေဖူဝါဝဒတသီလဘာတေဝဒအဝဲနေရှီလောနော်တင်ညာပကြမေအွန်လိုင်းတကူလီအဲ့တော့တေဝဒရှိကြနေမောနာနေ Asean ခေါစာမေလေနေလော်တီလောနကိုဦးကလီလောကိုဒေါ်ဖလမညာနတီယနေနော် Asean နာနေယာเออไม่ถึงละ Asean တပလဲဘလောမေအွန်လိုင်းဦးကလီတေလွဲလေဘာပူပွားပါတေရကဖာဘာနော်မုစတာဖာဂိုင်းနေอืมအခုတတော်နေအဝဲတေဝဒလဲရဘူဝจะไม่มีหลักฐานที่น่าเชื่อถือใดๆที่จะบ่งชี้ได้ว่ามีการเลือกตั้งอย่างเป็นเสรีและยุติธรรมเนาะเทวดามนุมานานี่นาตตีบะเลยนะตาคือเธอตบลอนยาอีเมวดาตาคือเธอลากะชอดอตอโลนี่ตาอุสาตานานี่นาโตนอตมีบาเทวดาจิจานี่นี่ ပွာနေနေပါရကေတမေဘလနေနော် La Human Rights Watch မေရေတော့ Amnesty International မေရီနေအသူဝတိတဖဟဲထောထောဒါစကောဝဒပယောသူအတာခုထဒဘလညာတော့စီတကိုလေတေဝဒအဝဲဤနော်မေတာခုထလအလီအလောကတနေလောโดยกล่าวหารัฐบาลพม่าว่าใช้ยุทธวิธีปราบปรามและจับกุมทุกคนที่วิพากษ์วิจารณ์การเลือกตั้งบ้ามนุกุตาเลเนาะ Human Rights Watch မေရေ Amnesty International မေရေနီအဝဲတေဝဒါလပယောနေသူဝေဒတာချုမေကေမေတော့ပါလေအပေချီနောဖာတာခုထတဘလညာအီနေလောနပေချီနောဖာတိပါနတဲ့တဲ့သောအတာခုထတဘလညာအီတိပါအခုတတော်နေတေဝဒနကတဲ့နတာခုထဝဲအမေအတော့ကချောစောစီဒီတဘာဘာတော့ဘာနေနတဲ့တသီပါတေဝဒဝီဘလနီတကဒီပါလာအဝဲကွေတော်ဝဒအာပွာပေတီနိုဖာဒေါ်တာတကအမီလ Tom Andrews အဝဲမေဝဒ U N နော်အပွာ report ထောတာ special တကအဝဲခေထောဝဒလာဖူကီလီနော်ခေထောဝဒလေတေဝဒเรียกร้อง Asean ไม่ให้ความชอบธรรมต่อการหลอกลวงของรัฐบาลพม่าด้วยการส่งผู้สังเกตการณ์เนาะทอมแอนดรูเนี่ยเทวดาลี Asean เนเทวดาเชื่อคนเคสาตรีเลปยอกมาตาคือเธอตบลญาอีนี่นไม่เชื่อคนเคสานี่มาตาดีต่อเดินเออหลอตูลนดึกชอทปยอตุตพุยนี่หรอเอออาโกแต่ตอนนี้ตะกาดีบานไม่เชื่อคนเคสานี่มาตาดีต่อเดินเออหลอตูลตาคือเธอเลออตุอาตากเฮเปอร์ติดพานี่ก็มีก็จีนี่หรอ เอ่อคอมยเนี่ยตาคือเธอไม่เฮทอลปยอตุเนเนผาดัวเนลบลเมื่อนี่เนาะเอาไว้นี่มาตาที่ตอนนั้นชอดถ้วยปยอตุตาคือเธอตบลญาอีเลิกเล็กโกบุเดนี่หร အခုတတနေတေဝဒနမေချောကနခဆာနေတလောချောတော့နလူဂူနေချုကဒါကီကောဘယောတဘီအခီဆူတလခီတလပလတလေထောလေထောအိုလဘာလေဒါကလေပတ်ွဲအာမိကွေဒချိုပါတွဲပနေအချိုပါဥကဲရောမီဦးလဒဖလာအချိုနော်လေပွာအိုလလပူလေပူပါဟာလီအောဒီဒအဝဒမီကွေဒအချိုလညာခနေလောခေါမြတမေလတလေထောလေထောအချိုလဘာကဂကဒါကဲလောခီတေဝဒဒီနေဝီလောနေကွေတော့ဝဒလာကတ <coughs> မေโอเคတလောအဝဲတေဝဒစီချာဤทางนี้การลงคะแนนเสียงจะไม่มีวันจะไม่มีขึ้นในพื้นที่อ๋อเทวดาตาคือเธอตบลอใหญ่นี่ตะเกท่อเลอตาลอเลอเอาดอตาดูตายาเลอตาลอเลออเวดาอ่าปวาเลออัทอดาปยอตุติผ้าอัลลอบาเทวดาจิจานี่นี่ตาก็ซอนี่เดกวยเวดาตุเพนี่ลอเดี๋ยวลอที่ลอเดี๋ยวคือเธอเกท่อเวเรียกว่าตาปยอตุเลมาบุเวตบูเนาะโอเคเอาไว้นี่เดมีเวดาตากีตากโลเล บัตรบัคาลตาด Asean အဝဲပါဖလာတော့ဝဒါလီလေတာခုထပယောအတာခုထဤအသူဝတိဖာတချကောခဆဘာဒတိညာစကောဝဲတေဝဒမေချကောခဆာနေဒီမာတာဒီတကမီတာမဝါဒေါ်တာမာကချောထောဝဒမေအွန်လိုင်းနေလောအခုတတော်နေဒီတမေအွန်လိုင်းတူတအာသူခုသာခုဥကလီဦးအာပကတဲလတဲရီလောအမေလတီကိုကမညာသေးတော့နေတရကောနေနော်ပွာမပတုချိုကွေဝဒအတာမီမောပလောသောခါနေအကလိုနေလောပါဖလာဒီတင်ညာတမှုတကိုထေလော W.